สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
มาวันศุกร์แล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ เป็นพศใหม่แล้ว มา เดี๋ยวเรามาดูการบ้านหุ้นตัวแรกของเรานะ ตัวแรกของเราคือ MTC MTC เป็นไงบ้าง
เป็น
ดูสิ
ขาขึ้น
ขาขึ้น
สโตตัดขึ้น
อ่า ตอน
เริ่มเหยียบเส้นขึ้นมา
โอเค ตอน ตอนแรกตรงเนี้ยมันยัง sideway อยู่นะ sideway อยู่ เสร็จแล้วตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะ แล้วก็ลองดูว่าตรงเนี้ย ถ้าเราซื้อแถวนี้ stop loss อยู่ตรงไหนคะ
Stop loss ตรงนี้
กี่บาทคะ
สี่สิบจุดห้า
ถูกต้องแหละ ตรงนี้ขึ้นมาเหยียบเส้น กลายเป็นขาขึ้น แล้วก็ take profit ล่ะ ขอกำไรด้วย โอ้ย สูงไปลูก ขอเป้าแรกก่อน
นี่ก็เป้าแรกไง
ไม่ เป้าแรกต่ำกว่านี้ลูก ขอเป้าแรกก่อนนะ เออ แถวนั้น กี่บาทลูก
สี่สิบสี่จุดเจ็ด
สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า อ่ะ ขอเป้าที่สองลูก กี่บาทคะ
สี่สิบหกจุดหก
สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ค่ะ หรือสี่สิบเจ็ดก็ได้นะ เอาแหละมา ตัวที่สองเป็น GFPT ตัวนี้เป็นไงบ้าง อธิบาย อธิบาย เป็นไง
เป็นขาลง
อือฮึ
สโตตัดขึ้น เริ่มเหยียบเส้น
ขาลง สโตตัดขึ้นเหยียบเส้น แปลว่าตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนทิศและ เหยียบเส้นกลายเป็นขาขึ้น กำลังจะกลับตัวนะตรงนี้ ตัวนี้ถ้าเราซื้อแถวนี้ stop loss ตรงไหนคะ
ตรงนี้
กี่บาทเอ่ย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเหรอ สิบจุดเก้า ประมาณนี้นะ ถ้าเป๊ะๆก็ประมาณ สิบจุดเก้า แล้ว take profit ระบบกำไรตรงไหน ขอกำไรเป้าแรกสิ กี่บาทคะ
สิบสอง
สิบสองบาท ขออีกเป้าหนึ่ง กี่บาทคะ
สิบสองจุดสี่
อ่า สิบสองจุดสี่ นะ ตัวนี้ให้ไปสองเป้า ถัดไปก็จะเป็น RBF ตัวนี้เป็นไงลูก
เป็นขาลง
อ่า เหมือนกันลูก
อะโตตัดขึ้น
สโต
เริ่มเหยียบเส้น
ตัดขึ้น เหยียบเส้นแปลว่าขาลงเนี้ย มันจะกลายเป็นอะไร
ขาขึ้น
กลับตัวกลับตัว พยก ยก ยก เหมือนกับสองตัวที่ผ่านมาเหมือนกัน มันจะเป็นขาลงไซด์เวย์นิดนึง แล้วมันก็จะเริ่มกลับตัวขึ้นเหมือนกันเลย ถ้าเราซื้อแถวนี้ stop ตรงไหนคะ
สิบสองจุดห้า
สิบสองจุดห้า ขอ take profit ด้วย ขอเป้าแรกค่ะ เป้าแรก กี่บาท
สิบสามจุดห้า
ใช่แล้ว ขอเป้าถัดไป
สิบสี่จุดหก
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่แล้วลูก อ่ะ ตัวนี้ RBF เสร็จแล้วก็มาเป็น PRM อ่ะ ตัวนี้เป็นไงบ้าง
เป็นขาลง
อ่า ขาลงอีกแล้ว
อะโตตัดขึ้น เริ่มเหยียบเส้น
เริ่มเหยียดเส้นแล้ว โลเป็นยังไงลูก มันเริ่มยกยัง
โล
เป็นไงยกยัง
อืม เริ่มแล้วนะ
นี่ไง ยกแรกอันนี้ยกที่สองแล้วค่ะ ตรงนี้ยกที่สองแล้ววันนี้ปิดเขียวขึ้นมา ยาวปื๊ดเลย ตัวนี้ stop loss อยู่ตรงไหนคะ กี่บาทคะ
ห้าจุดหก
ห้าจุดหก หรือต่ำลงมาอีกนิดนึง ห้าจุดห้า นะ ห้าจุดห้า แล้วก็ take profit ลูก ขอกำไรด้วย เอ้ย สูงไป สูงไป ขอเป้าแรก เป้าแรก เป้าแรกก่อน เป้าแรกกี่บาท
หกจุดสาม
หกจุดสาม เป้าที่สองลูก ขออีกเป้าหนึ่ง อ่ะ เท่าไหร่เอ่ย
หกจุดแปด
โอเค ให้ไปสองเป้าพอตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็น Q-CON อ่ะ เป็นไงตัวนี้ ตัวนี้จะไม่เหมือนสี่ตัวที่ผ่านมาแล้ว เป็นไง
ตัวนี้เป็นขาขึ้น
ใช่แล้ว ตัวนี้เป็นขาขึ้นนะ อ่ะ แล้วไงอีก
แล้วก็มันเหยียบเส้น
เหยียบเส้นจ้ะ
สโตตัดขึ้น
จ้ะ stop loss อยู่ตรงไหน
สิบหกจุดสี่
สิบหกจุดสี่ ตรงเนี้ยนะ เป็นต้านที่ค่อนข้างหนานะ ถ้าเกิดว่าถึงได้ก็แบ่งขายก่อน แต่ถ้ามันผ่านได้ละขออีกหนึ่งเป้า
สิบแปดจุดหนึ่ง
อ่า สิบแปด บาทก็ได้ค่ะ ตัวเลขกลมๆ สิบแปด บาท เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ต้อง ต้องขายแล้ว แล้วก็ดูว่าเผื่อ เผื่อได้อีกสักเป้าหนึ่งนะ มา ตัวสุดท้ายแล้ว TU เป็นไงตัวนี้
ตัวนี้เป็นขาลง
อืม เป็นขาลง
มันสโตมันยังไม่ตัดขึ้น
อ่า ตัวนี้จะต่าง ต่างจาก อ่า สี่ตัวแรกที่ดูมาเป็นขาลงเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ย สโตยังอยู่สูงเลย แล้วทำไมมาเอาตัวนี้มาเฝ้ารู้ไหมลูก
อืม ไม่รู้
ตัวนี้จะยากนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นตรงนี้ไหม เดี๋ยวมันจะขีดเส้นให้ดู อ่ะ ตรงนี้ ตรงที่ม้าขีดเส้นเนี่ย ตรงประมาณ สิบห้าจุดสอง มันจะเป็นแนวต้านหนาอยู่แถวนี้ สิบห้าจุดสอง แล้วไม่มีการชนหลายรอบ ชนหนึ่ง ชนสอง ชนสาม แต่รอบนี้รอบที่สี่ เขาเบรก เขาเบรก สิบห้าจุดสอง ขึ้นมา แล้วก็มาจ่อยแถวเนี้ย คือมันจะมา test แนวต้านตรงนี้ว่าจะหลุดไหมรอบนี้ ตรงเนี้ยถ้าเราซื้อแถวนี้ stop ตรงไหนลูก ถ้าคิดว่าจะผ่านได้เนี่ย test เราไม่หลุด stop ตรงไหน
ก็ตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นก็คือกี่บาท
สิบห้าจุดสอง
เออ สิบห้าจุดสอง ถือถ้า test ไม่หลุดมันก็จะไปต่อไปข้างบน แต่ถ้าตรงเนี้ยหลุดล่ะ หลุด stop ตรงนี้ไป สิบห้าจุดสอง จะมารอรับอีกทีตรงไหนลูก แถวไหนที่ควรจะรอรับ นี่นี่นี่เลย เส้นเส้นสีฟ้ามันคือ อี เอ็ม เอ สามสิบห้า อยู่ตรงกี่บาทลูก แถวนี้กี่บาท
สิบเจ็ดจุดเก้า
เอ้ย ใช่ที่ไหนแล้วตรงนี้สีฟ้านี่
สิบสี่
สิบสี่จุดเก้า ใช่ไหม อืม สิบสี่จุดเก้า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ตรงนี้มันเป็นกลางทาง มันมีโอกาสลงได้ถึงข้างล่างนี้เลยลูก โอกาสลงข้างล่างก็คือกี่บาท
สิบสี่จุดห้า
สิบสี่จุดห้า แปลว่าถ้าตรงเนี้ยเทสแล้วยังหลุดลงมา มีโอกาสลงถึง สิบสี่จุดห้า แล้วอาจจะมารอแถวข้างล่างนี้แล้วเก็บตรงนี้ stop อยู่ข้างล่าง แต่ถ้าเบรกขึ้นไปก็ซื้อแถวนี้ stop สิบห้าจุดสอง แล้วถ้ามีของล่ะ เช็คกำไรตรงไหน ถ้าถ้าเบรกขึ้น กำไรตรงไหนลูก
อืม
อ่า ดู กี่บาทคะ
สิบหก
เออ ประมาณ สิบหก บาท คือเป้าหมายของเราใช้ว่าอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าผ่าน สิบหก ล่ะ ขออีกหนึ่งเป้า ขยับไปอีกหนึ่งเป้าสิ อืม กี่บาทคะ
สิบหกจุดห้า
อ่า สิบหกจุดห้า โอเค ตอนนี้ครบแล้วนะ ครบแล้ว ครบแล้ว วันนี้ทำการบ้านทั้งหมด หกตัว จบแล้ว ฝากอะไรถึงพี่ๆบ้างคะ
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แล้วก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ บ๊ายบายจ้า
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย